ดาวเรืองกำลังออกดอกครับผมเนี่ย ครับ ดาวเรืองสวยๆต้นโตๆครับเนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ อันนั้นเอามาจากงานวัด กำลังจะตายแต่ว่ามันก็โตแล้ว ดอกดาวเรืองสวยๆครับ ตอนนี้มีอยู่ห้ากระถาง กำลังจะขยายพันธุ์อีก ดาวเรือง ใส่กระถางตั้งรอบๆกุฏิจะได้สวยๆครับ ฝั่งนู้นก็เป็นต้นมะละกอเนาะ ไก่ก็มาเกลี่ย พรวนดินให้ไปในตัวครับ อย่าคิดว่าเขา มาเกลี่ยผักผลไม้แล้วให้ ให้คิดว่าเขามาเกลี่ยพรวนดินให้ เห็นไหมความซุกซนของเขา นี่ครับ ไก่เขากระโดงนี่เกลี่ยหินได้นะครับ อันนี้มะเขือพวง ออกดอกแล้วสวยงาม หลายดอกไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับรดน้ำ ทุกวันทุกวัน ไม่ได้จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่กินได้ครับนี่ กินกับส้มตำได้ อันนี้ก็ต้น ภาษาอีสานเรียกว่าผักขาครับผม ภาษาไทยเรียกว่าชะอม ทอดใส่ไข่ได้ แกงปงแกงเปื่อได้อันนู้นโอ้กล้วยหอมเนาะกำลังขึ้นสวย นะครับ อันนี้ก็เป็น มะเขือเทศพวง ใส่ต้มยำทำแกงได้หมดเลย อันนี้ก็เป็นฟ้าทลายโจรปลูกไว้ นะครับอันผักหวานต้นเล็ก อันนี้สะระแหน่ แล้วก็ เป็น ชะอมเหมือนกัน ต้นมะนาว อันนั้นต้นฝรั่งแล้วก็ปลูก ต้นใบกะเพราเจิมแจมไว้ ใบกะเพรา แจมไม่ให้มีพื้นที่ว่างนะครับ แล้วกล้วย กล้วยตั้งองค์ไว้ด้วย อันนี้บวบกำลังขึ้นอันนั้น นี่บวบกำลังขึ้น ไก่ก็เยอะนะกล้วยข้างหลัง กล้วยกำลังขึ้นสวย บางต้นก็ออกหน่อนี่เห็นไหม ออกหน่อแล้วก็มีนะครับนี่ออกหน่อ อันนี้ก็เป็น ถั่วครับ ถั่ว ถั่ว แล้วก็กล้วย กล้วย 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 ว้าว เสียบไก่ หลังกุฏิไม่ได้ไปถ่ายให้ดู มาใหม่ๆเป็นพื้นที่รกร้างครับ แต่ก็ มา ถางป่าเอา ครับ กล้วยหอมครับ ฝั่งนู้นก็มีปลูกไว้เล็กๆน้อยๆ กล้วย ก็กล้วยหอม กล้วยหอม กล้วยหอม โอเคครับ ถ่ายลงให้ดูตอนเช้าๆ วันนี้รดน้ำเสร็จแล้วนะครับ รดน้ำเสร็จแล้ว <coughs> มันเอาไก่เกลี่ย นี่เรียกว่าไก่เกลี่ยของแท้ครับเนี่ย ไก่เกลี่ย ตามสบายเขา มันเป็นธรรมชาติของเขาครับ เป็นธรรมชาติของเขา ธรรมชาติของเขา แล้วก็ติดเขากระโดงนะครับ ฝั่งนี้ โซนนู้นเราก็ปลูกเหมือนกันครับ ซูมให้ดูนู่นๆ กำลังลงกล้วยอยู่ มะยม สตอ สตอก็สดชื่นนะครับ ยังไม่ตาย ส้มโอ ส้มโอแดงครับ มะยม อ๋อ อันนี้ อันนี้มะยม อันนี้มะยม อันนี้ก็เป็นมะกรูด มะกรูด มีมะละกอด้วยนะ มะละกอ แล้วก็ปลูกมะละกอเสริม ถ่ายให้ดูมุมไกลๆครับ